พอล่าสไตล์ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาทำเมนูกระทะกับน้ำมันขาดกันไม่ได้อีกแล้วนะคะ เพื่อนก็พอล่าจะมาทำอะไรกันเนี่ยกระทะร้อนนะคะ ก็ใส่น้ำมันงานะคะพักนี้พอล่าก็อย่างที่บอกกันเลยค่ะ จะเน้นน้ำมันงานิดนึงนะคะ กระทะร้อนน้ำมันร้อนก็ใส่ หอมหัวใหญ่นะคะ หัวใหญ่ซอยค่ะนะคะ มีกลิ่นหอมเข้ากับน้ำมันงามากเลยค่ะเพื่อนค่ะ ตอนนี้หอมก็เริ่มหอมแล้วนะคะพอล่าก็จะใส่หมูสับค่ะนะคะ พอล่าจะทำเมนูหมูสับผัด กะหล่ำและก็แครอทนะคะ ผัดน้ำมันหอยนะคะ ง่ายๆสไตล์พอล่าค่ะเพื่อนนะคะ ก่อนอื่นก็ทำให้หมูแตกก่อนเนาะ เพราะหมูสับมันเป็นก้อนนะคะ ผัดให้หมูสุกก่อนค่ะ ทำเมนูง่ายๆวันนี้ง่ายมากนะคะ เมนูโควิดนะจ๊ะ <laughs> ก็บอกตอนนี้นะจ๊ะกำลังมาแรงใช่ไหมคะ ไปตามกระแส <laughs> นะคะ ตอนนี้พระก็ผัดเลยนะคะ แบบต้องรีบคนเลยค่ะ เพื่อให้หมูนะคะ แตกออกจากกันเป็นก้อนนะคะ นะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนค่ะ สูตรเร่งด่วนนะคะ มีอะไรก็ผัดไปทานก่อนค่ะ บอกว่าหมูผัดน้ำมันหอยซีอิ๊วเนาะ ก็ใส่เครื่องปรุงไปก่อนเลยค่ะ เพื่อให้ความเข้มข้นเข้าไปในเนื้อของหมูนะคะ น้ำมันหอยค่ะนะคะ พอลล่าใส่เครื่องปรุงก่อนเพราะอยากให้เข้มข้นในส่วนเข้าไปถึงเนื้อหมูเลยนะคะ จะได้อร่อยนะคะ ถ้าเราใส่ผักลงไปแล้วปรุงมันเข้าไปไม่ทั่วถึงเนาะตอนนี้พอลล่าจะผัดให้เนื้อหมูหอมอร่อยก่อนนะคะ ก่อนใส่ผักนะคะ น้ำตาลค่ะ หวานนิดนึง คนอผงขาดไม่ได้เลยความอร่อยนะคะ ซอสมิกกี้เพิ่มความหอมนะคะ น้ำปลานิดนึงค่ะ คนเครื่องปรุงให้ทั่วเลยนะคะเคี่ยวให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้ก็กลิ่น ซอสออกมาหอมมากเลยนะคะ เราหยอดน้ำปลานิดนึงเนี่ยน้ำปลาก็จะเพิ่มความหอมนะคะ เพื่อนหอมมากเลยค่ะเตะจมูกแล้วนะคะ เป็นไงคะผัดตอนนี้พอลล่ายังไม่ใส่ผักนะคะพอลล่าจะเคี่ยวให้เข้าเนื้อหมูจนอร่อยอะค่ะ นะคะ ผัดสไตล์พอลล่าเนาะ อันนี้ใช้ไฟแรงนะคะเพื่อน เป็นไงคะสีสันออกซีอิ๊ว ซอสหอยนางรมแล้วใช่ไหมคะ พอดีแล้วค่ะนะคะ ในพอลล่าก็จะมีแครอทนะคะแครอทหั่นบางนะคะแล้วก็กระหล่ำค่ะนะคะ ง่ายๆสไตล์พอลล่าเลยค่ะนะคะลงเลยค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ พอลล่าเน้นผักนะเพื่อนไม่ค่อยเน้นหมูเท่าไหร่หรอก <laughs> ชอบทานผักค่ะ ต่างกับคุณพ่อบ้านนะคุณพ่อบ้านไม่ค่อยทานผัก <laughs> ทานแต่เนื้อ รู้สึกแห้งนิดนึงก็เติมน้ำหยอดน้ำนิดนึงนะคะ ถ้าแห้งเกินไปผัดผักผักก็จะไม่นุ่มนะคะ ผัดจนแครอทสุกอะค่ะนะคะ เป็นไงคะเพื่อนกับข้าวพอล่าแต่ละมื้อนี่ง่ายเนาะ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรมันยุ่งยากหรอกเพื่อนนะคะ กับวันที่เราอยากทำอะไรที่ไม่ต้องยุ่งยากสบายๆนะคะ ค่ะเพื่อน ผัดหมูสับน้ำมันหอยซีอิ๊วนะคะ กระหล่ำและก็แครอทนะคะง่ายๆสไตล์พอลล่าทำออกมาแล้วก็สีสันน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนค่ะดูสิเดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้หมูสับผัด ซีอิ๊วน้ำมันหอยนะคะเพื่อน แครอท กระหล่ำปลีนะคะเพื่อนนะผัดออกมาสีสันก็น่าทานหอมหอมเพื่อนชิมแล้วอร่อยมากเลยค่ะนะคะเพื่อนนะคะ ดูสิ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะวันนี้พอล่าไม่ได้ทานโชว์นะคะแค่ทำโชว์เฉยๆว่าการทำผัดของพอล่าเนี้ยเป็นยังไงนะคะใช้ได้ไหมอร่อยหรือเปล่านะคะแต่พอล่าก็บอกคำเดียวว่าต้องอร่อยอะค่ะเพราะพอล่าทำนะคะ <laughs> นะคะมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนขานะคะเดี๋ยวพอล่าทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของพอล่าพอล่าอัปโหลดคลิปทุกวันนะคะถ้าใครอยากชมชีวิตของพอล่าก็ไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย